ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพาไปยามหนู มื้อแรกมาใส่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม กับมันหลาย มื้อนี้ก็ตอนเช้านี่ก็มาไปลุ้นกันพี่น้อง ไปนำกัน
กับบ่วงหลังแรกพี่น้อง <coughs> บ่ถืกพี่น้อง บ่วงนี่ ไปอีก ไปพี่น้อง ย่างนำกัน ตุนุย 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 นี่อีกหมายหนึ่งพี่น้อง ลั่นบ่เนาะ โอ้ บ่ลั่นพี่น้อง บ่ลั่นครับผม ฟ้าว ฟ้าว พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นพี่น้อง เออ งามครับ ไป หมายต่อไปพี่น้อง ย่างนำกัน ไป
มาฮอดเป้าหมายเลยพี่น้อง โอ้
นี่ครับผม ใส่ไว้ โอ้ นี่ก็บ่ลั่นพี่น้อง บ่ออก
ว่าหยังไปในเติดอยู่ บ่เป็นหยังครับ
นี่ก็บ่ลั่นพี่น้อง ดูโหครับ ไปเลยเติดเลย แต่นี่รู้สึกว่าจะผิดสังเกต เป็นจั่งใดนี่
โอ้ ลั่นครับพี่น้อง แต่บ่อยู่ครับ
ไปต่อพี่น้อง เฮ้ย อันนี้ไม่พลาดพี่น้อง โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง นู่น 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 จัดไปพี่น้อง จัดไป เจอหมายแล้วพี่น้อง ไม่ลั่นพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง เนี่ย หมายอยู่นี่ ไม่ลั่นเลย วิ่งเตียนหมดเลย พวกเอาไปกินหมดแล้วมั้งพี่น้องเอ้ย คู่ครับผม บ่วงก็ไม่หลุด อ่ะ บ่วงหลุดครับผม แต่ไม่อยู่ เจออีกหมายแล้วพี่น้อง บ่วงไม่หลุดพี่น้อง อ้าว อีกตัวนี้ไม่พลาดพี่น้อง นู่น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  อ้าว อ้าว ตัวนี้ไม่พลาดพี่น้อง อ้าว สวย สวยมาครับ เห็นไหมครับ นั่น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 